แล้วก็นักแสดงไปเมื่อตอนเปิดงานนะคะเมื่อตอนเช้านั้นเราได้นักศึกษาที่เป็น
มีความสง่างามนะคะและมีผลงานเป็นที่ประจักษ์คือท่านเป็นครูของลูกแม้เป็นครูของลูกท่านก็ได้รับเกียรติบัตรเป็นแม่ดีเด่นแห่งชาติและเป็นครูของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานตลอดระยะเวลากว่า สามสิบ ปีท่านก็ได้รางวัลครูดีเด่นนะคะและเป็นครูภาษาไทยดีเด่นระดับอุดมศึกษาของชาติอีกเช่นกันนี่คือรางวัลที่รับรองศาสตราจารย์นิพาพันธ์ศรีโคมค่ะ ศิลปินแห่งชาตินะคะศิลปินอีสานแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนะคะและยังมีคุณสมบัติการันตีอีกมากมายคือเป็น
ของเรา โดยเฉพาะยาโมก็ถือว่าเป็นครูของเพลงโคราช ท่านได้ประทาน ยื่นมรดกตรงนี้มาให้พวกเรารุ่นหลังคนโคราช
สุภาพบุรุษนะคะอีกท่านหนึ่งทางด้านซ้ายมือนี้นะคะคุณสรพงศ์ชาตรีนะคะท่านได้สร้างสรรค์งานศิลปะนะคะจริงๆแล้วเรามีศิลปวัฒนธรรมเนี่ยนอกจากทางด้านภาษานะคะท่าน คุณปะก็จะเป็นภาษาโคราชนะคะแล้วเราก็ยังมีทางด้านของจิตรกรรมประติมากรรมสถาปัตยกรรมใช่ไหมคะแล้วก็วรรณกรรมรวมทั้งนาฏกรรมและดุริยางคศิลป์ซึ่งเราเปิดเวทีไปแล้วด้วยนาฏกรรมและดุริยางคศิลป์ของ